สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทบทวนกันในเรื่องของการหารนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ เรามาเรียนรู้กันเรื่อง การหารลงตัวและการหารมีเศษ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าการหารลงตัวและการหารมีเศษเนี่ยมีข้อเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากตัวอย่างแรกเลยนะคะ ครูจะมีดอกไม้มาให้เด็กๆทั้งหมด 8 ดอกด้วยกัน ครูกำหนดให้แบ่งช่อละ 2 ดอกเท่าๆกัน เดี๋ยวเรามาหากันดีกว่าว่าจะได้ทั้งหมดกี่ช่อ ซึ่งเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ นั่นก็คือการนำ8มาหารด้วย 2 เท่ากับเท่าไรแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ครูให้จัดช่อละ 2 ดอกก็จะได้แบบนี้ 1 ช่อ 2 ช่อ 3 ช่อ และ 4 ช่อค่ะ ดังนั้น 8 หารด้วย 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเอง เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าครูสามารถจัดดอกไม้ทั้งหมดออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้อย่างพอดี ไม่เหลือดอกไม้เลย เราจะเรียกการหารในลักษณะนี้ว่าการหารลงตัวค่ะ การหารลงตัวคือการแบ่งสิ่งของหรือแบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบบพอดี ไม่มีเศษ มาดูที่ตัวอย่างต่อมากันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนี้ครูกำหนดให้มีดอกไม้ทั้งหมด 9 ดอก จัดเป็นช่อ ช่อละ 2 ดอก จะได้ทั้งหมดกี่ช่อ ซึ่งเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นการนำ 9 มาหารด้วย 2 เท่ากับเท่าไร เดี๋ยวเรามาช่วยกันหากันเลยนะ จัดเป็นช่อ ช่อละ 2 ดอกนะคะเด็กๆ 1 ช่อ 2 ช่อ 3 ช่อ 4 ช่อ และ เหลือแค่ดอกเดียวเราสามารถจัดเป็นช่อได้ไหมคะ เราสามารถนับเป็นช่อได้หรือเปล่า ใช่แล้วเราไม่สามารถนับเป็นช่อได้นะคะ เนื่องจากว่าครูกำหนดให้ว่าใน1ช่อเนี่ยจะต้องมี2ดอก ดังนั้น ดอกสุดท้ายเราจะไม่นับเป็นช่อ ก็จะถือว่ามันเป็นเศษที่เหลือเพียง1ดอกค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าจากดอกไม้ทั้งหมด 9 ดอกจัดเป็นช่อ ช่อละ 2 ดอก สามารถจัดได้ทั้งหมด กี่ช่อคะ ใช่แล้ว จัดได้ทั้งหมด 4 ช่อ และเหลือเศษ 1 ดอกนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราสามารถเขียน ตอบได้ว่า 9 หารด้วย 2 ก็จะได้เท่ากับ 4 เศษ 1 นั่นเอง โดย 4 ในที่นี้ก็คือจำนวนช่อ เศษ 1 ก็จะหมายถึงดอกที่เหลือนั่นเองค่ะ เราจะเรียกการหารในลักษณะนี้ ว่าการหารแบบมีเศษ หรือการหารไม่ลงตัวนั่นเอง การหารแบบมีเศษหรือการหารไม่ลงตัวก็จะหมายถึงการแบ่งสิ่งของหรือแบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ซึ่งในบางครั้งการแบ่ง ทำได้ไม่พอดี ก็จะเป็นในลักษณะดังตัวอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกการหาคำตอบหาผลหารของการหารแบบลงตัวกันดีกว่าค่ะ การหารลงตัวเนี่ยก็จะมีลักษณะ เหมือนกับที่เราได้เรียนรู้ในคลิปที่ผ่านมาเลยนะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยถ้าเด็กๆจำได้ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่า ตัวอย่างแรกโจทย์มีอยู่ว่า 10 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไร เด็กๆยังจำวิธีการหาคำตอบได้อยู่หรือเปล่าคะ วิธีการหาคำตอบก็คือ หาว่าตัวหารคูณอะไรได้ตัวตั้ง ตัวหารคูณอะไรได้ตัวตั้ง ในที่นี้ตัวหารก็คือเลข 2 นั่นเอง เด็กๆจะต้องหาว่า 2 คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ 10 ดังนั้นเราก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่2ค่ะ เรามาท่องสูตรคูณแม่2ไปพร้อมกันนะ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 เจอหรือยังคะว่า 2 คูณอะไรแล้วได้ 10 ใช่แล้ว 2 ก็คูณกับ 5 นั่นเอง ได้เท่ากับ 10 เก่งมากๆเลยค่ะ มาดูโจทย์ต่อมากันเลย 28 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไร จากโจทย์ข้อนี้เด็กๆจะต้องหาว่า 4 คูณอะไรได้ 28 ท่องแม่ 4 ไปพร้อมกันเลยนะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 เจอแล้วค่ะ 4 คูณ 7 ได้เท่ากับ 28 ดังนั้น 28 หารด้วย 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย มาดูตัวอย่างต่อมากันเลยดีกว่า 45 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไร โจทย์ข้อนี้เด็กๆต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ ใช่แล้วต้องท่องสูตรคูณแม่ 9 นั่นเอง หากว่า 9 เนี่ยคูณอะไรแล้วได้ 45 มาท่องไปพร้อมกันเลย 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 เจอหรือยังคะ ใช่แล้ว 9 คูณ 5 ได้ 45 นั่นเอง แสดงว่าคำตอบของข้อนี้ก็คือ 5 นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาฝึกการหาผลหารแบบการหารมีเศษกันดีกว่าค่ะ การหาผลหารแบบการหารมีเศษเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับการหารแบบลงตัวเลยนะคะเด็กๆ แต่อาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดนึงที่เด็กๆจะต้องเพิ่มวิธีการคิดเข้าไป เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่า ตัวอย่างแรกโจทย์มีอยู่ว่า 11 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไร เราจะใช้วิธีการเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือหนูจะต้องหาว่า 2 เนี่ยคูณอะไรแล้วได้เท่ากับ 11 แต่ว่าถ้ามันไม่มีเด็กๆจะต้องหาจำนวนที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ แต่ผลคูณที่ได้จะต้องไม่เกิน 11 ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียง 11 บ้าง เรามาท่องสูตรคูณไปพร้อมกันเลยดีกว่า 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 เอ๊ะ เกินหรือยังคะเด็กๆ ใช่แล้วมันเกินแล้ว 2 คูณ 6 เนี่ยได้ 12 เราสามารถใช้ 2 คูณ 6 ได้ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วเราไม่สามารถใช้ 2 คูณ 6 ได้นะ เนื่องจากว่า 12 เนี่ยมีค่ามากกว่า 11 ค่ะ เราต้องใช้อันที่มันน้อยกว่า 11 นะ นั่นก็คือ 5 นั่นเอง 2 คูณกับ 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 2 คูณ 5 ได้เท่ากับ 10 นั่นเอง คำตอบที่ได้เด็กๆจะตอบ 5 เลยไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วเรายังตอบ 5 ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นการหารไม่ลงตัว มันจะมีเศษเกิดขึ้น เศษจะมีค่าได้เท่ากับเท่าไหร่นั้น ก็คือให้เด็กๆนำตัวตั้งหรือ 11 มาลบกับ 10 ที่ได้จาก 2 คูณกับ 5 นั่นเองค่ะ 11 ลบกับ 10 ก็จะเหลือเศษเป็น 1 นั่นเอง แสดงว่า 11 หารด้วย 2 ก็จะได้ 5 เศษ 1 ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมากันดีกว่า ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ 30 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไร เหมือนเดิมเลย เด็กๆจะต้องหาว่า 4 คูณอะไรแล้วได้ 30 ถ้าไม่มีก็จะต้องเอาเลขที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ แล้วก็ห้ามเกิน 30 ด้วย เรามาเริ่มท่องสูตรคูณแม่4กันเลยดีกว่า 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 มันเกินแล้วนี่คะ เราจะต้องใช้ 4 คูณกับอะไรดี ถ้า 4 คูณ 8 ได้ 32 แต่ถ้า 4 คูณ 7 ได้ 28 เด็กๆ เราต้องเอาตัวเลขจำนวนไหนกันคะ ใช่แล้ว มันก็จะเป็น 4 คูณ 7 ได้เท่ากับ 28 หลังจากนั้นก็จะต้องนำ 30 มาลบกับ 28 เพื่อหาจำนวนเศษค่ะ 30 ลบ 28 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องเลย ได้เท่ากับ 2 แสดงว่าข้อนี้ 30 หารด้วย 4 ก็จะได้ 7 เศษ 2 นั่นเองค่ะ มาดูซะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆ 47 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไร เราต้องท่องสูตรคูณแม่ไหนคะ ใช่แล้วแม่ 9 นั่นเอง หาว่า 9 คูณอะไร ได้จำนวนที่ใกล้เคียงกับ 47 มากที่สุด มาท่องสูตรคูณแม่ 9 กันเลย 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 เกินหรือยังคะเด็กๆ ใช่แล้วมันเกินแล้ว 96 ได้ 54 แต่ถ้าเป็น 95 ได้ 45 เด็กๆจะเลือกใช้จำนวนไหนคะ ใช่แล้วเราก็จะต้องเลือกใช้ 9 คูณ 5 ได้ 45 นั่นเอง 9 คูณ 5 ได้ 45 เรายังไม่สามารถตอบจำนวนนี้ได้นะ เนื่องจากว่ามันหาคำตอบได้ไม่ลงตัว เราจะต้องหาจำนวนเศษ จำนวนเศษก็จะได้จากการนำตัวตั้งหรือ 47 ไปลบกับ 45 นั่นเองค่ะ 47 ลบ 45 มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง แสดงว่าเศษที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ 2 ค่ะ ดังนั้น 47 หารด้วย 9 ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 เศษ 2 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย มาดูตัวอย่างกันต่อเลย 16 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไร เราต้องท่องสูตรคูณแม่ 3 แล้วหาว่า 3 คูณอะไรได้มีค่าใกล้เคียงกับ 16 มากที่สุด 3 คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับ 16 มากสุดคะ ใช่แล้ว 3 คูณ 5 นั่นเอง 3 คูณ 5 ได้เท่ากับ 15 แสดงว่ามันไม่ลงตัว ต้องเหลือเศษแน่ๆ เราก็จะต้องนำ 16 ไปลบกับ 15 16 ลบด้วย 15 ก็มีค่าเท่ากับ 1 แสดงว่าข้อนี้ 16 หารด้วย 3 ได้ 5 เศษ 1 นั่นเอง ตัวอย่างต่อมากันเลย 28 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไร เด็กๆก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่ 5 เพื่อหาว่า 5 คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับ 28 มากที่สุด 5 คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับเลข 28 มากที่สุดคะเด็กๆ ถูกต้องเลย 5 คูณกับ 5 5 คูณ 5 ได้ 25 เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยได้เพียง 25 แสดงว่ามันต้องเหลือเศษแน่เลย เนื่องจากว่าจำนวนนี้ที่เราต้องการเป็น 28 ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องนำ 28 ไปลบกับ 25 เพื่อหาเศษนั่นเอง 28 ลบ 25 ก็จะได้เท่ากับ 3 แสดงว่าข้อนี้เศษก็จะต้องเป็นเศษ 3 นั่นเอง ตัวอย่างต่อมา 60 หารด้วย 8 เท่ากับเท่าไร เด็กๆก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่ 8 เพื่อหาว่า 8 คูณอะไรได้เท่ากับ 60 หรือได้ใกล้เคียง 60 มากที่สุด ว่าแต่ 8 คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียง 60 มากสุดคะ ใช่แล้ว 8 7 8 คูณ 7 ได้เท่ากับ 56 นั่นเอง เราก็จะมาหาเศษกันโดยการนำ 60 ไปลบกับ 56 60 ลบ 56 ได้เท่ากับเท่าไรคะ เด็กๆจะใช้วิธีการนับเพิ่มก็ได้นะ จาก 56 นับต่อไปให้ถึง 60 56 แล้ว 57 58 59 60 แสดงว่าก็จะมีค่าเท่ากับเศษ 4 นั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเศษแต่ละตัวนะคะ จะมีค่าน้อยกว่าตัวหารเสมอเลย เด็กๆจำไว้นะว่าถ้าเป็นการหารแบบมีเศษเนี่ย เศษจะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวหารเสมอ ถ้าเมื่อใดก็ตามเด็กๆคิดแล้วเศษเนี่ยมันดันมีค่ามากกว่าตัวหาร จำไว้เลยว่าแสดงว่าเราเนี่ยคิดผิดแล้วต้องคิดใหม่นะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราได้เรียนรู้กันเรื่องการหารลงตัวและการหารมีเศษ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการหารไม่ลงตัวนั่นเองค่ะ สามารถสรุปความรู้ได้ดังนี้ การหารลงตัวคือการแบ่งสิ่งต่างๆเป็นกลุ่มละเท่าๆกันได้พอดี ไม่เหลือเศษ ส่วนการหารแบบมีเศษ หรือการหารไม่ลงตัวก็คือการแบ่งสิ่งต่างๆเป็นกลุ่มละเท่าๆกัน แต่แบ่งได้ไม่พอดี เหลือเศษ ทั้งนี้ การหารแบบมีเศษเนี่ย เศษที่ได้จะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวหารเสมอเลย สิ่งสำคัญของการหารที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ สูตรคูณค่ะ เด็กๆคนไหนที่ยังท่องสูตรคูณไม่คล่อง กลับไปฝึกฝน การท่องสูตรคูณอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมทำงานที่ครูมอบหมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
การบ้านในวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของจำนวนต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้ Teacher นัทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ